สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแกะกล่อง สมุดสะสมการ์ดตราโอเดนย่า ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะครับ อ่าก็จะเป็นกล่อง SET B เนาะ ก็สำหรับกล่องนี้นะครับ หน้ากล่องก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นกล่องสีเหลืองเนาะก็จะเขียนว่าสมุดสะสมการ์ดตราโอเดนย่านะครับ แล้วก็จะมีเป็นรูปมาสคอต ก็เป็นกล่องครบรอบ สามสิบ ปีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องนี้เราจะได้การ์ดพิเศษหรือเปล่าเนาะ ก็สำหรับกล่อง SET B นะครับ ก็จะเขียนว่าตัว B นะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์สีน้ำเงินเนาะ ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันครับ อ่า ก็เปิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ขนมหนึ่งห่อเหมือนกันนะครับ กับคลิปที่แล้วเนาะ อ่า แล้วก็จะมีทางด้าน กล่อง อะไรเอ่ยนะครับ เป็นกล่องขอบคุณนะครับ ก็เหมือนกันนะครับกับ กล่องที่แล้วเนาะที่เราเปิดไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ด้านในนะครับก็จะมีเป็น ยางลบนะครับ อ่า เป็นยางลบ รูปตุ๊กตาเนาะนะครับ แล้วก็จะมีเป็นจิ๊กซอว์ยางลบนะครับ อ่า ไม่ใช่จิ๊กซอว์เนาะ เป็นตัวต่อนะครับ ตัวนี้เป็นรูปของปิกาจูนะครับ อ่า โอเคครับ แล้วก็จะได้เป็นเข็มกลัดนะครับ เป็นเข็มกลัด รูปแมวนะครับ อ่า แล้วก็หมดแล้วนะครับ รู้สึกว่า ใน SET B จะไม่มีการ์ดอยู่ในกล่องนะครับ ที่เป็นการ์ดกระจกเนาะ อ่า แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ที่อยู่ในกล่องเนาะ ก็จะเป็น magnet ติดหนึบนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เป็นลายโปเกมอน แล้วอีกอันนึงก็จะเป็น สติกเกอร์นะครับ อ่า โอเคครับ ต่อมา ก็จะได้ การ์ดมา สองซองนะครับ ตัวนี้เป็นซองของผู้เฒ่าเต่าแล้วก็ซองของ โกหังนะครับ รู้สึกว่าในคลิปที่แล้วเราจะได้ซองการ์ดแค่ ซองเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเลยนะครับ ตัวนี้หนาๆนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวหนาก่อนนะครับ ก็เป็น ซองของผู้เฒ่าเต่านะครับ อ่าด้านในก็จะเป็นการ์ดนะครับ การ์ดใบแรกก็จะเป็นเบอร์เก้าสิบหกนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ นะก็จำไม่ได้นะครับก็เป็น การ์ดของหน่วยกีนิวเนาะนะครับ อ่าก็ถือว่าสวยครับ ใบต่อมาก็จะเป็นเบอร์เก้าสิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นการ์ดระดับ อาร์ ใบต่อมาก็เป็นเบอร์เก้าสิบแปดนะครับ อ่าแล้วก็ใบต่อมา ก็เป็นเบอร์เก้าสิบเก้าครับ แล้วก็ใบสุดท้ายก็จะเป็นเบอร์หนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็นการ์ดแบบ เอส อาร์ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งซองนะครับในนี้จะมีอะไรเนาะ ก็จะเป็นการ์ดกระจกนะครับ แต่ในกล่องนี้จะ ไม่ใส่มาในกล่องเนาะอาจจะใส่มาในซองนะครับ ก็เป็นการ์ดของคุรุลินนะครับเป็นเบอร์ศูนย์สี่ อ่าเป็นเบอร์สี่นะครับ นี่ก็ถือว่าสวยครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ ด้านในก็จะเป็นปฏิทินนะครับ ก็เป็นปฏิทินของปีสองพันยี่สิบสอง อ่าแล้วก็เป็นโปสเตอร์นะครับตัวนี้ผมก็จะไม่แกะเนาะน่าจะเหมือนกันนะครับกับกล่องที่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสมุดสะสม การ์ดนะครับ รู้สึกว่าจะแน่นมากนะครับ เหมือนติดอะไรอยู่ตรงนี้นะโอเคออกมาแล้วนะครับ ก็สำหรับสมุดสะสมการ์ดนะครับของ SET B ก็จะเป็นเล่มสีแดงนะครับ ก็เป็นร้านขายโอเดนย่านะครับประมาณนั้นเนาะ ก็ถือว่าสวยครับ อ่าแล้วก็ด้านหลัง ก็จะเป็นรูปของด้านหลังคนขายนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ อ่าด้านในก็จะเขียนว่าครบรอบ สามสิบ ปีนะครับ นะก็เป็นรสดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ซองใส่การ์ดก็เหมือนกันนะครับกับ คลิปที่แล้วนะครับ อ่าประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลังของสมุดนะครับ ก็จะเป็นสีแดงประมาณนี้ครับ นะก็โอเคครับก็สำหรับ โอเดนย่านะครับสมุดสะสมการ์ด box set นะครับ ใน SET B นะครับ ก็จะได้ของประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ